โอเคค่ะ ชื่อฮุงนะคะ
ค่ะ
<laughs>
เข้าคำถามเลยก็คุณฮงได้อะไรจากการที่แบบมาคลาส
มาแบบเบาๆเลยอะมาแบบไม่ได้คาดหวังความเครียดมันเป็นเรื่องที่อยู่กับทุกคนพอยิ่งมาคลาสเราได้แลกเปลี่ยนความคิดกับคนในคลาสด้วยกันอะมันก็จะเห็นว่ามันมีความเครียดในหลาย ๆ แบบ ที่ไม่ใช่แค่มุมมองของเราคนเดียว ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนเรื่องความเครียด หรือการได้แชร์ไอเดียของเราอะค่ะ คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องความเครียดมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราได้รู้สึกกับมันแล้วมันทำงานอะไรกับตัวเราทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางด้านทางจิตใจอะค่ะ
แล้วกับตัวคุณฮงเองอ่ะมันมีประสบการณ์อะไรที่ ที่เกิดขึ้นกับ ตัวเองตอนที่ทำ movie class บ้างพอเราจะเล่าให้ฟังได้ไหมเอ่ย
แค่เล่าเรื่องที่ว่าเราอะชอบอะไร ความรู้สึกมันก็ไหลไหลไปเรื่อยๆ จากเรื่องนึงไปสู่อีกเรื่องนึงทั้งที่มันก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาในร่างกายเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็ได้รู้จักแล้วก็ทำความรู้สึกนั้นกับมัน แล้วได้ค้นไปลึกๆว่าจริง ๆ แล้วเราอะรู้สึกอะไรกับความรู้สึกนี้ แล้วก็ปล่อยให้ความรู้สึกนี้มันได้อยู่กับเรา
ซึ่งโดยปกติคุณฮงได้แบบเอ่อสังเกตตัวเองอะไรแบบนี้อยู่
ปกติพอเรารู้สึกถึงมันปุ๊บอะเรามักจะตัด แล้วก็คิดว่าจบแม้ว่าเราจะ awareness มันแล้วอะค่ะ แต่เราคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนความรู้สึกเรา มันก็เลยว่าเป็นการดิวกับความรู้สึกเราความรู้สึกนั้นที่ยังไม่ได้ดีพอ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ แล้วมันก็จะถูกเราตัด แล้วก็ถูกเราตัด ตัดไปเรื่อยๆ
ได้เครื่องมืออะไรไปใช้ต่อบ้าง
ก็ โค้ชก็ให้ exercise มา คิดว่า exercise เนี้ยมันน่าจะทำให้เราเห็นอะไร หรือว่าเห็นพัฒนาการว่าเราจะดิวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไง อย่างน้อยมันก็อาจจะเป็น hobby หนึ่งใหม่ในชีวิตก็ได้นะคะเหมือนกับว่ารู้ว่าวันวันหนึ่งเราอาจจะได้เข้าไปในความรู้สึกจริงๆ รวมถึงทั้งรู้สึกในทางร่างกายเรา ก็เหมือนได้เปิดอีกโลกหนึ่งเหมือนกันค่ะ <laughs>
นะคะ